มีคนทักมาถามว่านะครับควรจะปรับฮวงจุ้ยยังไงถ้าเรานั่งทำงานแบบนี้ในเมื่อ partition ที่กั้นด้านหลังเนี่ยมันเป็นกระจกใสนะครับทำให้ทะลุปรุโปร่งเวลานั่งรู้สึกไม่สบายใจเขาเลยถามมาว่าจะแก้ยังไงบ้างถ้าเกิดบริษัทไม่ได้ให้เราแปะอะไรได้นะฮะในเคสแบบนี้นะครับด้วยความที่โต๊ะของที่ทำงานเขานั่งอยู่ตรงนี้เนาะ แปลว่าเขาต้องนั่งหันทำหน้าไปทางนี้ ส่งผลทำให้หลังเขาจะโล่งเนาะหลังเขาจะโล่งเพราะฉะนั้นไอ้จุดนี้เป็นกระจกเนี่ยแน่นอนเราคงทำอะไรมากไม่ได้แต่ถ้าเกิดเรานะครับวิธีการแก้นะครับถ้าเกิดใครที่นั่งแบบนี้นะฮะให้เอาผ้านะครับนะผ้าอะไรมาคลุมตรงนี้นะฮะไม่ให้มันมีช่องโหว่หรือให้คนอื่นมองเห็นได้ไอ้ตัวนี้ก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งแต่ถ้าถามว่าถ้าเรานั่งแบบนี้เราจะทำยังไงได้บ้างการที่เราเอาอะไรมากั้นตรงนี้จริงๆเนี่ยมันก็ควรแหละแต่มันคงทำไม่ได้เนาะเพราะว่าเราอยู่ในองค์กรเนาะองค์กรเขาคงจะไม่ได้ให้เราทำอะไรแบบนั้นเพราะฉะนั้นทางแก้ที่ดีก็คือต้องปิดกระจกตัวนี้ให้ได้แล้วปัญหาอะไรต่างๆจะลดลงเขามีความเชื่อว่าสถิตินะครับการที่ใครก็ตามที่เห็นหลังเรานะครับทำให้เห็นความลับรู้ความลับแทงข้างหลังเราถูกนินทาได้ง่ายเพราะฉะนั้นเราต้องแก้โดยการหาผ้ามาคลุมถ้าเกิดใครเจอเหตุการณ์แบบนี้ลองทำแบบนี้ดูก่อนนะครับส่วนไอการที่เราเผชิญหน้ากับทางนี้นะฮะหัวหน้าทางนี้นะครับมันคงจะเลี่ยงได้ยากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเอาของเอาต้นไม้มาวางตรงนี้นะครับพอจะช่วยได้บ้างนะเพราะฉะนั้นใครเจอเหตุการณ์นี้ลองไปปรับดูนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ถ้าใครชอบคอมเมนต์กดแชร์นะครับ